YP สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็มาชี้เป้ารถบ้านแท้นะคะ ราคาน่าใช้งานมากเลยค่ะทุกท่าน Nissan sunny neo นะคะ รถยนต์ปี 02 ค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียวค่ะ 67,000 บาท เครื่องยนต์ 1.8 เกียร์ออโต้ ช่วงล่างแน่นๆ เงียบๆ ขับนุ่มๆ นะคะ ฟิล์ม lamina เซรามิก แอร์เย็นสู้แดดค่ะทุกท่าน ราคาไม่แพงนะคะ 67,000 บาท สีสวยไม่เคยชนหนักค่ะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ ด้วยเบาะหนังค่ะทุกท่านดูแลรักษาความสะอาดได้ สวยหรูดูดีนะคะ ดูมีระดับเลยค่ะ คอนโซลหน้าตัดลายไม้งามๆนะคะทุกท่าน บอดี้สวยคานหน้าคานหลังเดิมๆเลยค่ะ สภาพของเครื่องยนต์นะคะ วิ่งทางไกลได้สบายเลยค่ะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ราคาไม่แพงนะคะ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แผงประตูเดิมๆสวยๆตะเข็บเดิมนะคะ ซอกเดิมเลยค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถดูรถได้ที่ใกล้แยกบางนาค่ะ โทรหาผู้ขายตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้ราคาไม่แพงนะคะ 67,000 บาท Nissan sunny neo รถบ้านแท้ปี 02 มีเล่มเอกสารครบนะคะ ภาษีพรบขาดเดือนค่ะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ เน้นติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ทางเราลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ